สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ครั้งที่สองแล้วนะคะของวิชาบริหารจัดการองค์กรสื่อวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์นะคะ วันนี้จะมาพูดคุยในเรื่องของการเป็นผู้บริหารในยุคดิจิทัลนะคะ หรือว่ายุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งทราบกันดีค่ะลูกศิษย์ขาในส่วนของการบริหารจัดการนะคะ หนูๆจะรู้แน่นอนว่าองค์กรเราเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะต้องมีการดำเนินต่อไปอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจน หรือที่เรียกว่าการกำหนดวิสัยทัศน์นั่นเองนะคะ คาบนี้ครูจะมาว่าด้วยเรื่องของ หลักการบริหารจัดการในยุคของการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่ายุคดิจิทัลนั่นเองนะคะ ในส่วนนี้วงจรขององค์กรธุรกิจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรสื่อวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ หรือแม้กระทั่งองค์กรของพวกหนูเองที่ตอนนี้กำลังทำเป็นยูทูบเบอร์นะคะทำช่อง YouTube ของตัวเองอยู่ตามรายวิชาต่างๆนะคะ ที่ได้รับมอบหมายไม่ว่าจะเป็นวิชาทีม หรือวิชาผลิตรายการโทรทัศน์สองนะคะ วันนี้ครูจะพูดถึงเรื่องของวงจรขององค์กรสื่อก่อน หรือว่าองค์กรธุรกิจที่พวกหนูกำลังดำเนินการกันอยู่นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสามยุคนะคะ ยุคแรกก็คือยุคของการเริ่มต้น ยุคที่สอง ยุคของการเติบโตอย่างเต็มที่ และดำเนินต่อไปจะเป็นยุคที่สามคือยุคของการถดถอย แน่นอนนะคะ ช่วงของยุคแรกหรือว่ายุคเริ่มต้น พวกเราต้อง ใช้ความสามารถกันอย่างเต็มที่ในการบริหารจัดการ ทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการบุคลากรในองค์กร การบริหารจัดการเนื้องานหรือว่าคุณภาพของงาน และเรื่องของงบประมาณตลอดจนวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมด และวันนี้ที่ผ่านมาครูเห็นชัดเจนแล้วว่าหลายๆกลุ่มนะคะทำได้ดีแล้วก็มีบางกลุ่มที่จะต้องพัฒนาเพิ่มเติมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารจัดการเงินหรือว่างบประมาณในการทำรายการหรือว่าผลิตสื่อต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้มาคุยกันเรื่องของยุคทั้งสามยุคดีกว่านะคะ ตามหลักการของการบริหารจัดการโมเดลของ Kurt Lewin นะคะ Kurt Lewin บอกว่าการบริหารจัดการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในยุคของการเปลี่ยนแปลงก็คือมีเทคนิคอยู่ด้วยกันสามระดับ ระดับแรกนะคะเรียกว่าการเขย่า หรือ unfreezing นะคะ unfreezing ในที่นี้หมายถึงว่าองค์กรนะคะทำงานแบบสบายๆเรื่อยๆไม่มีภาวะความกดดันแล้วแหละจึงทำให้องค์กรเนี่ยเกิดการถดถอยทั้งในเรื่องของงานเรื่องของผลตอบแทนหรือว่าเรื่องของกำไรด้วยนะคะดังนั้นเมื่อถึงการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เทคนิคการเขย่าก็คือผู้บริหารทุกคนนะคะต้องลุกขึ้นมาชี้แนะมาบอกมาแนะนำมาโน้มน้าวใจให้บุคลากรนั้นเห็นแนวทางของการเปลี่ยนแปลงทันทีแล้วก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เพื่อที่จะช่วยกันแก้ไขวิกฤตความถดถอยขององค์กรให้ได้นั่นเองค่ะนะคะระดับแรกเทคนิคแรกคือการเขย่า unfreezing นั่นเองนะคะ unfreezing ค่ะจะใช้วิธีการสองอย่างด้วยกันนะคะเรียกว่าสองวิธีการวิธีการแรกก็คือเรื่องของการ push การบังคับการสั่งการ การทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้พนักงานหรือบุคลากรนั้นทำตามคำสั่งเพื่อไปสู่จุดเป้าหมายให้ได้ ก็จะมีเรื่องของภาวะความกดดันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเรื่องตรงนี้นะคะ นอกจากนี้จากการพุชแล้วสามารถใช้หลักการทฤษฎีของการพลู พูในที่นี้หมายถึงการโน้มน้าวใจ การใช้แรงเสริม การชื่นชม การที่จะทำให้ทุกคนทำด้วยความสบายใจ ทำด้วยความเห็นชอบนะคะ เห็นตรงกับผู้บริหาร ก็จะไม่ใช้เรื่องของการบังคับ จะทำให้องค์กรเดินหน้าได้ จะไม่เกิดการหละหลวมนั่นเองนะคะ ส่วนหลักการที่สองคือการเปลี่ยนแปลงหรือเรียกว่า change นะคะ การเปลี่ยนแปลงในที่นี้ผู้บริหารจะต้องให้ความรู้กับบุคลากรค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกทักษะความรู้ให้กับบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะมาพัฒนาองค์กรร่วมกัน ติดตามความคืบหน้าของการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอด้วยนะคะ พูดง่ายๆคือถึงเวลาต้องปรับเปลี่ยนบุคลากรต้องปรับเปลี่ยนทั้งทักษะความสามารถและทัศนคติในการทำงานเมื่อถึงยุคถดถอยนั่นเองค่ะ ส่วนหลักการที่สามของ Kurt Lewin นะคะก็คือการสร้างวัฒนธรรมการทำงานใหม่ หรือที่เรียกว่า refreshing นะคะ สร้างให้เกิดมาตรฐานใหม่ในการทำงานนั่นเอง อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ที่ถึงเวลาจะต้องปรับเปลี่ยนสร้างมาตรฐานกันใหม่ในองค์กรของเราครูเน้นย้ำแบบนี้นะคะว่าทั้งสามเทคนิคไม่ว่าจะเป็นการเขย่า ไม่ว่าจะเป็นการเชงการเปลี่ยนแปลง หรือการสร้างวัฒนธรรมใหม่ในการทำงานขององค์กร จะสามารถปรับเปลี่ยนให้ยุคถดถอยของเรานั้นกลับไปสู่ยุคการเติบโตอย่างเต็มที่ได้อยู่ที่ผู้บริหารนั่นเอง ส่วนผู้บริหารนะคะจะต้องมีหัวใจในการสื่อสารที่เรียกว่าชัดเจน เคลียร์และทำให้บุคลากรเห็นเป้าหมายที่ตรงกันนั่นเองค่ะ หัวใจของการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด จิตวิทยาในการสื่อสารจะต้องนำมาใช้ในการบริหารจัดการค่ะ สื่อสารอย่างไรให้เขาเห็นเป้าหมายตรงกัน สื่อสารอย่างไรสามารถดึงศักยภาพของบุคลากรออกมาได้ สื่อสารอย่างไรให้เห็นเป้าหมายตรงกันแล้วเดินไปสู่เป้าหมายอย่างชัดเจน ซึ่งเป้าหมายนั้นก็คือวิสัยทัศน์ขององค์กรนั่นเอง ส่วนวิสัยทัศน์นั้นจะสำเร็จลงได้เราต้องมีแบบแผนที่ชัดเจน กำหนดให้ชัดเจนค่ะว่าระยะแรก สาม ปีแรกจะทำอะไรบ้าง ก่อนหน้าหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่เป็นลำดับไปแล้วก็ชี้ชัดให้บุคลากรเห็นตรงกันแล้วเดินไปพร้อมกันนะคะ นี่คือหลักการของ Kurt Lewin ในการที่จะทำให้องค์กรในยุคถดถอยกลับมาสู่การพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นขององค์กรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในส่วนของหัวใจของการบริหารงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในเรื่องของงานทีวี ในเรื่องของสื่อ แล้วก็นำไปปรับใช้ในส่วนของ production ของหนูๆด้วย ที่จะสามารถเป็นยูทูบเบอร์ที่มีคุณภาพ ช่อง YouTube ที่มียอดการติดตามที่มากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือตรงความต้องการของผู้บริโภค และรับผิดชอบต่อสังคมด้วยค่ะ